มะเร็งไทรอยด์ ที่แรกก็ มันปวดเอวที่แรกนะคะหมอก็บอกว่าเป็นกระดูกทับเส้นกระดูกทับเส้นมาตลอดรักษามาตลอด
อืม อืม
พอผลสุดท้ายก็ บอกว่าเป็นมะเร็ง
อืม
กินทั้งหมดบอกว่าพาหายไหมคุณหมอถามคุณหมอตอนแรกนะเขาบอกว่าไม่หาย
จ้ะ ไม่หา
พาออกได้ไหมไม่ได้มันมีจุดด่างดำเต็มตัวเลยไม่หายเลย มันไม่มีทางไปแล้วเนาะที่นี่ก็ดูก็มีคนไปบอกว่าอาจารย์ดีเปารู้จักเปาอะไรอย่างนั้นทีนี้ฉันก็มารอบที่สามนี่
จ้ะ
เป่าได้สองครั้ง
อืม
มาได้สองครั้งก็รู้สึกว่า มันก็
เบาตัวโล่ง
เบาตัวโล่งปีที่แล้วก็ลุกไม่ได้เลยนั่งรถเข็นก็น้องก็เอาไปเข้าห้องน้ำอะไร
อืม
แล้วก็เดินไม่ได้เดี๋ยวนี้ตั้งแต่เป่ากับอาจารย์ไปก็ เดินไม่ต้องนั่งรถเข็น
ห่างแล้วเขาบอกเขาไม่เคยกินยาอื่นเลยเขามาเป่าเนี่ย3
เออเออ
ครั้ง
เออ
แล้วเขาก็ดีขึ้น
อืม
แต่อยู่ว่าแต่อาจารย์คงเป่า
ก็นั่นแหละดูสิ
คือมัน
ให้
อ๋ออาจารย์พงษ์เป่าให้ด้วย
ต้องมีความศรัทธา
จ้ะ
ดีจังเลย
บางทีบางครั้ง
อยู่ที่ใจ
อาจารย์นะ
ใช
ด้วย
่
ใจเราศรัทธา
เออ
ใช่ใช่
แล้วก็อาจารย์ที่แนะนำก็มาเรียนคนเลี้ยงช้างอ่ะอยู่ที่สุรินทร์เนี่ยอาจารย์พงษ์เนี่ย
ที่นี่อาจารย์พงเป่า ช่วงใหม่ๆก็เป่า2 วันมาเป่าทีหนึ่งพอ2-3 วันผ่านมาเขาเป่าให้สองครั้ง
อืม
เขาเป่าวันหนึ่งให้สองว่าเป่าวันนั้นเขาไปนานะเขาไปจ้างคนดำนาที่นี่ก็ พอ4 โมงเขากลับมาจากนาเขามาเป่าเป่าปุ๊บ เป่าเสร็จแล้วก็นั่งคุยกันพอคุยกันเขาบอกว่าป้าเดี๋ยวผมเป่าให้อีก
อืม
เขาบอกว่าเออเป่าไว้ พอเป่าปุ๊บ
อ่า
จะเป่าเหรอ
วันนั้นมันยังเจ็บยังอะไรอยู่แต่มันก็เจ็บเป็นธรรมดาเนาะมันก็เบาอยู่มาเป่ากับ
อืม อืม
เนี่ยแขนเนี่ย
ทีนี้เขาเป่าปุ๊บพอเขาเป่าเสร็จปุ๊บไปนอนกลางคืนอาจารย์
อืม
มันแปลกไอ้ตรงที่เจ็บหัวเข่าแรงๆมันก็
หาย
มันไม่หายแต่ว่ามันเบาลงอ่ะมันไม่เจ็บ
อืม
กระดาษนี้ได้ไหม
มากมันไม่ปวดมากอย่างนั้นนะ
อืม
ทีนี้วัน ไม่ใช่เมื่อวานวันก่อนนั้นเขาก็มาเป่าอีก
อืม
บอกให้เขาเป่า เป่าสองครั้งสิ เขาก็เป่าสองครั้งพอเป่าสองครั้ง มันก็โอ้เมื่อวานนั่งได้ทั้งวัน
เออ
แค่โทรตามเขาเมื่อวานเขาไม่มาเขาเมาเรา
อ่า <laughs>
เขาไปจับช้างเขาไปจับช้าง
เอาสองครั้ง
มันก็แปลกมากเลยจ้า
เป็นยังไงคุณแม่
ก็มันรู้สึกว่ามันดีขึ้น <laughs> มันมีแรงเห็นไหมหัวเราะช่วง
อ่า
ฉันมาทุกครั้งฉันไม่เคยยิ้มเลยฉัน
ยิ้มโอกใช่ไหมคะ
ไม่เคยยิ้ม
ยิ้มโอก
มันเจ็บมากฉันยิ้มไม่ได้ใช่ไหม
จ้
อืม
แล้วคนไม่สบายจะให้ยิ้มหวานจะพูดคุยได้ไงเนาะ
า จ้า
อันนั้นที่มารอบสองน่ะคุณหมอฉันจะตายแล้วนั่นน่ะ
อ่า
แล้วคนเยอะด้วย
อืม
ข้าวเช้าก็ยังไม่ได้ทานได้กินเนาะ
อืม
ทีนี้ฉันปวดมากเลยปวดโอ้ ปวดโอ้ยนู่นไปนั่งอยู่ตรงนู่นนั่งรอตรงนู่นก็
นอน
นอนหาที่นอนเลย
อืม
เพราะว่าถ้าปวดมากๆถ้าเหนื่อยมากถ้าได้นอนก็มีแรงหน่อย
จ้าใช่
ทีนี้ฉันไปนั่งตรงนั้น คนก็เยอะเนาะ แล้วก็ไม่มีอะไรหนุนไม่ได้เอาผ้านี้มาดิ
อืม
ก็โอ้ตายทำไงนอทำไงนอกว่าจะได้ไปบ่ายสอง
อืม
พออาจารย์เป่าเสร็จ ขึ้นรถไป มันก็ไม่ปวดมันก็สบายสบายมันก็อยู่ได้ตึง
อืม
จริงแล้วเข้าไปโคลอีกได้
เข้าแมคโครด้วย
ไปซื้อของไมโครอีกเด้
เออไปช้อปปิ้งนี่
สู้ไปซื้ออยู่นั่น
ช้อปปิ้งห้างใช่ไหมคะอาจารย์
นี่เด็ดหน่อย ไม่ได้คุยนะพูดความจริงอย่าโพนเขาไปเล่าให้คนที่บ้านเขาฟังเขาหัวเราะ
เขาบอกว่า
อืม
เคยเป็นเหรอ เคยมีเหรอ
อืม
ที่ว่าเป่ามะเร็งหายยับยั้งหายไม่เชื่อ
อืม อืม อืม
เอาไม่เชื่อก็ดูวะค่ะ
อืม
เขาเป็นคนรักษาเราอย่า
ไม่ได้โกหก
อืม
โพน
นี่เป็นคนหุงข้าวให้แกกินตลอด
อืม
ก่อนโอ้ยพยุงเข้าห้องนงห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
และพอพลาแกปวดมานี่ แกก็จะตายน่ะอาจารย์
อืม
แกมันขึ้นน่ะ
อืม อืม
มันผะอืดผะอมแล้วก็ขึ้นอย่างเงี้ยแล้วแกก็ว่าแกจะตายจะตายว่าเงี้ย
อืมเพราะว่าคุณแม่ดูขึ้นว่า
โอ้โห กินข้าวอร่อย แต่แกก็อยากจะกินแต่ของแสลง
อ่า เต็มร้อยนี่จะให้กี่คะแนน
เดี๋ยวนี้เหรอคะ
อืม
ว่า90แล้วนะ
ว้าว
ว่า90แล้ว
<laughs> โอ
เหลืออีก้ 10เองพูดละขนลุกจ้ะ
เอ็นเนวูด
90% ขนาดมาแค่
นี่
2 ครั้งเอง
มันก็พา
จริงๆอะไรยังไง
และไอ้คนที่ว่าเอ้ยเป่ามะเร็งหายมันเคยมีเหรอตอนนี้เป็นยังไง คนที่ว่าน่ะ
โอ้โหไม่กล้ามาสิคะมันอายหรือเปล่าก็ไม่รู้